สวัสดีค่ะ FC และท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนเทียบชนกัน 2 สูตรนะคะ จะมีตัวที่ชอบหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC นะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC หากว่ามีตัวที่ชอบนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ส่วนที่เรามาตั้งค่ะ นี่นะ สามตัวรางวัลที่ 1 นะคะ เสร็จแล้วก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะที่เรามาตั้งนะคะ 77 นะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ บวก 3 คงที่อีกทีนะคะ เป็น 7 ค่ะ 78 นะคะ 6 บวก 9 เป็น 5 นะคะ เอา 5 บวก 3 บวก 3 นะคะ ก็เป็น 1 นะคะ 1 6 7 ค่ะ อันนี้ชนกันที่ตัวเลข 7 ตัวเดียวนะคะ ดูงวดที่ 2 ค่ะ เอา 77 นะ บวก เอ๊ะ ทำไมสีไม่เหมือนกัน บวก 3 คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ ไม่เป็นไร เอาเลขเขียนก็แล้วกันนะ 78 นะคะ 6 6 ก็เป็น 12 นะคะ 2 บวก 6 นะคะ ก็เป็น 8 ค่ะ 8 3 4 นะคะ ชนกันที่ 8 ตัวเดียวค่ะ งวดที่ 3 ค่ะ เอา 88 นะคะ บวก 3 นะคะ 88 ก็เป็น 6 ค่ะ บวก 3 เป็น 9 ค่ะ 90 ค่ะ เอา 1 มาบวก 3 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 0 บวก 0 ก็ยังเป็น 4 ค่ะ 4 9 0 ค่ะ เข้ามาทั้งสองตัวเลยนะคะ 10 หน่วยค่ะ FC มางวดที่ 4 ค่ะ เอา 9 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 8 ค่ะ บวก 3 เป็น 1 นะคะ 1 2 ค่ะ เอา 5 มาบวก 1 นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ เอา 8 บวกกัน 2 ครั้งก็เป็น 6 นะคะ ก็เป็น 12 นะคะ 2 7 8 ค่ะ ชนกันที่ 2 ตัวเดียวนะคะ เรามาดูกันงวดที่จะออกนี้นะคะ FC อันนี้จะเป็นรางวัลที่ 1 ที่เคยออกไปตัวนี้นะคะ อันนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน สองตัวล่างนะคะ 2 2 นะคะ ก็เป็น 4 ค่ะ เอา 4 มาบวก 3 นะคะ ก็เป็น 7 ค่ะ 7 8 ค่ะ เอา 5 มาบวก 9 ก็เป็น 4 นะคะ แล้วก็บวก 2 บวก 2 ก็เป็น 4 ค่ะ 4 4 ก็เป็น 8 ค่ะ 8 3 4 นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาตัวนี้หรือเปล่านะคะ FC หากว่าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็มองผ่านไปนะคะ แต่ก็เราก็คำนวณตามสูตรที่เขาชนกันนะคะ แต่ก็มีชนกันหลายสูตรอยู่นะ ตัวนี้นะคะ FC หากว่าชอบก็ลองตามดูนะคะ แต่ก็ยังมีสูตรเด่นล่างนะคะ สองตัวมาตัวนะคะ หรือว่าเทียบชนกันนะคะ FC อยากให้ติดตามทุกคลิปนะคะ โซนนี้งวดที่ 1 นะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะคะ งวดที่ 2 ก็ยังเข้าอยู่นะ งวดที่ 3 ก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะ งวดที่ 4 นะ ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นงวดที่ 5 นะคะ ชอบก็ตามนะคะ ถ้าเราดูแบบนี้ก็เขาจะไปชนกับที่สูตร 3 ตัวบนของเราที่เคยเข้าอะค่ะ FC เขาก็จะมี 8 มี 0 มี 9 อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ